มาแล้วครับกระรอกน้อยขาประจำชอบมากินกล้วยไม้ ชอบมา กัดกินยอด กล้วยไม้ที่ปลูกไว้นะครับ ดูแสนจะเชื่องนะเนี่ย ห่างประมาณสัก5 เมตร เดินเข้าไปเรื่อยๆ3 เมตรก็ยังอยู่ เขาคงรู้ว่าเราไม่ทำอะไรเขา อันนี้ใกล้มากๆเลย ประมาณ3 เมตร เนี่ย2 เมตรครึ่ง ดู ไม่กลัวเราเลยนะเนี่ย เนี่ยเจ้ากระรอกเทาตัวเนี้ย น่ารักใช่ เขาคงรู้นะว่าเราไม่ทำลายเขา หรืออาจจะเห็นเราเป็น อะไรแปลกๆก็ได้ อันแน่อันแน่